สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องของปอปา ศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเนาะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของปอปา เดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้อืมคลิปที่แล้วปอปาประกาศรับซื้อเหรียญท่านผู้ชมฮะ ปอปาประกาศรับซื้อ เหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถ้าใครจำได้เนาะถ้าใครได้ดูคลิปช่องปอปาก็ปกติธรรมดาเนี่ยเราก็ซื้อกันเหรียญละยี่สิบบาทใช่ไหมฮะแต่ว่า เดือนมกราทั้งเดือนเนี่ยที่ปอปาบอกไปนะก็ ปอปารับซื้อเหรียญละยี่สิบสองบาทจากยี่สิบบาทเป็นยี่สิบสองบาทถ้าใครได้ดูคลิปฮะก็ ก็จะรู้เนาะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเนี่ยหากไม่ได้ดูคลิปที่ผ่านมาก็ให้รู้ว่าเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑเนี่ย ปอปารับซื้อเหรียญละยี่สิบสองบาทนะฮะจากเดิมเดิมไว้เนี่ยยี่สิบบาทเพิ่มให้เหรียญละสองบาทใครที่มีนะก็สามารถติดต่อได้ฮะนะส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคาฮะ ส่งรูปมาทางไลน์นะฮะอ่ะ เดี๋ยวจบจากเหรียญนี้เนาะ ติดพันมาท่านผู้ชมฮะ <laughs> หลังจากนี้ท่านผู้ชมฮะปอปาพูดถึงคลิปเนี้ยปอปาจะมาประกาศรับซื้อ เหรียญ ครุฑเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นครุฑเฉียง ครุฑเฉียงแบบเนี้ย ครุฑเฉียงผลิตมาทั้งปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ แล้วก็ยี่สิบสองฮะท่านผู้ชมนะ คือเป็นรูปแบบครุฑเดียวกันนะครุฑเฉียงเช่นเดียวกัน หรือที่หลายๆคนเรียกกันว่าครุฑข้างนั่นเองท่านผู้ชมฮะ ห้าบาทครุฑข้างครุฑครา ครุฑข้างท่านผู้ชมฮะนะเนี่ยด้านหน้าก็เป็นรูปพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า เขียนว่าสยามิน ประเทศไทยอ่ะเป็นครุฑ ข้างปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแล้วก็ยี่สิบสองนะฮะ เป็นเหรียญที่ปะปาเคยซื้อขายมาตลอดตั้งแต่ปีที่แล้วคลิปนี้ก็ เอาครุฑข้างมาทำใหม่เนาะใครที่มีนะฮะ ใครที่มีครุฑข้างปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบฮะ จำนวนการผลิตก็เจ็ด ยี่สิบเจ็ดล้านเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ราคาเขาจะสูงกว่าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองท่านผู้ชมฮะเพราะปียี่สิบสองเนี่ย ผลิตออกมาเจ็ดสิบสองล้านเหรียญ เนี่ยจำนวนการผลิตไกลกันมากกว่ากันค่อนข้างจะหลายเท่าตัววงการนักสะสมก็เลย ให้มองว่าเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาน้อยเนี่ย อาจจะหาพบเจอได้ยากกว่านะฉะนั้นก็ ราคาทั้งสองปีพศก็จะต่างกันอยู่ ประมาณสามบาทห้าบาทประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะ แล้วก็ราคาเขาในท้องตลาดเหรียญบ้านเราเนี่ยไม่สูงนะท่านผู้ชมนะทั้งสองปีพศเนี่ยราคาไม่สูง ไม่ว่าจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหรือว่ายี่สิบสองฮะโดยเฉพาะยี่สิบสองท่านผู้ชมฮะนะเนี่ยสภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเป็นสภาพ ผ่านการใช้งานมาแล้วเนาะก็ ไม่ว่าจะเป็นน่าจะทั่วไปหรือไม่ก็ในช่องของปอปาเรามาพูดถึงในช่องของปอปาก่อนดีกว่าเนาะ ช่องปอปาเนี่ย รับซื้อครุฑข้างหรือว่าครุฑเฉียง ห้าบาทครุฑเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนี่ยราคาเหรียญหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณราวๆเหรียญละ สิบ บาท สิบเอ็ด บาทเท่านั้นเองท่านผู้ชมนะ สิบ บาท สิบเอ็ด บาทเท่านั้นเอง โอเคนะฮะอ่ะใครมีครุฑข้าง หรือว่าครุฑเฉียง ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองก็ ถ้าคิดว่ามีเก็บไว้เยอะๆนะฮะบางคนบางท่านมีเยอะจริงๆก็เรารับซื้อกันในราคาเหรียญละสิบ บาท สิบเอ็ด บาทเท่านั้นเองนะท่านผู้ชมนะ ถ้าสวยๆอย่างนี้ก็โอเคนะเนี่ยถ้าภาพคมชัดแบบเนี้ยก็พอจะได้นะ พูดคุยกันแล้วก็น่าจะได้สิบสองบาทเนี่ยท่านผู้ชมอะเขาเขา เขาสวยนะฮะครุฑข้างปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนี่ยถ้าสภาพแบบเนี้ยนะลองมาพูดคุยกับน้องแอดมินดูนะ ถ่ายรูปส่งมาเสร็จแล้วก็ ตรวจสอบเหรียญผ่านแบบเนี้ยนะเราก็อาจจะจ่ายได้สิบเอ็ดบาทโดยปกติธรรมดาก็ สิบ บาทเท่านั้นเองนะฮะปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ ยี่สิบสองเนี่ย สิบ บาทถ้าเป็นปี ยี่สิบเนี่ยท่านผู้ชมฮะ จำนวนการผลิตค่อนไกลกันนิดหนึ่ง ปีนี้ยี่สิบเจ็ดล้านเหรียญ ก็รับซื้อกันอยู่ที่ประมาณเหรียญหนึ่งก็ประมาณ สิบห้า สิบหก บาทนะ เนี่ยถ้าสวยอย่างนี้ปาก็ให้ได้นะสิบหกบาทนะ คือผ่านใช้แหละท่านผู้ชมนะ ผ่านใช้ ก็ รูปลักษณ์เขายังสวยอยู่ท่านผู้ชมฮะเห็นไหมยังคมอยู่ยังมองเห็นอยู่เนาะฉะนั้นก็ใครมีเนาะเดี๋ยวตรวจสอบมาประเมินราคากัน โอเคไหมฮะ โอเคไหมใครที่มีครุฑข้างปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ แล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก็สามารถติดต่อ ส่งขายช่องของปอปาได้นะฮะเรารับซื้อครุฑข้างปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแล้วก็ยี่สิบสองแบบท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เนาะ ประมาณนี้นะฮะ ลองลองดูนะฮะลองดูเนาะ ประมาณนี้โอเคฮะผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณมาประกาศรับซื้อเหรียญครุฑเฉียงหรือว่าครุฑข้างปี เหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแล้วก็ยี่สิบสองชนิดราคาห้าบาทโอเคนะฮะ จบลงแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะคลิปนี้ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ